สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Mewmew วันนี้จะมาดูดวงโดยรวมของชาวลัคนาราศีธนู ของผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 13 มกราคม ประจำเดือนมิถุนายน 2565 นี้นะคะ เนื่องจากเป็นดวงโดยรวมอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย ถือว่ามาฟังนิทานกันนะคะ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันที่การงาน ช่วงนี้ชาวราศีธนูดูเหมือนจะทำงานอย่างหนัก แต่คุณก็ไม่ได้ย่อท้อ งานที่คุณทำจะประสบความสำเร็จ การเงินมีเกณฑ์ได้เงินมาอย่างกระทันหันจากการเสี่ยงโชค แต่ไม่ใช่เงินก้อนใหญ่อะไรนัก หากใครมีเลขเด็ดๆเด็ดๆในดวงใจลองซื้อดูก็ได้นะคะ แต่อย่าทุ่มซื้อเยอะนัก เพราะจากที่จะได้จะเป็นไม่ได้เลย ส่วนสุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง อาจมีเรื่องให้ต้องปวดหัวนิดหน่อย หรืออาจจะอ่อนล้าจากการทำงาน แต่พักสักนิดก็จะหาย ความรัก ช่วงนี้ชาวราศีธนูเหมือนจะเป็นหนุ่มฮอตสาวฮอตเลยเนาะ มีคนมาขายขนมจีบเยอะมาก แต่เหมือนจะยังไม่มีใครถูกใจคุณ หนึ่งในนั้นอาจมีคนรักเก่ากลับมาหาคุณก็ได้ แต่คุณก็ไม่ได้สนใจ เพราะตัวคุณเองก็มีตัวเลือกเยอะมากอยู่แล้วในตอนนี้ ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตาม กด Subscribe ไลค์ คอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ